สองหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครั บวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องมา jam กันกับอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมา react เพลงใหม่ของ ไอ จี วัน
ไอจีวอน
หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ไอ วัน ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากแฟนคลับ เรียกว่าอะไรนะ ชื่อแฟนคลับอะ
วี จี วัน
Yeah เป็น วี จี วัน นะครับ เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ไปคอนเสิร์ตมาแล้วด้วย
ใช่
แล้วก็ tony คนเดิม
นี่
ครับ
ที่ไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับ K-pop เลย
ไม่เอาเอางี้ก่อนว่ามีลูกบอลทำไม
ฮะ ก็นี่ไงวง
ถ้าไม่ถามว่าลูกบอลมีทำไม
ก็มันเปรียบเสมือนดวงดาว สิบสอง คนของสมาชิก
อื้อหื
อื
ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน
อคิดได้ไงครับเนี่ย
แล้วก็หมุนรอบ
มถูกถูกแล้วถูกแล้ว
แฟนคลับ
ถูกแล้วถูกแล้ว
อ่า
นี่คือที่มาของวงคือจะบอกว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับวงนี้
โอเค
แต่ว่าชอบตั้งแต่เพลงแรก เคยฟังเพลงของ ไอ จี วัน ไหม
ก็เคยเคย
เพลงอะไร
ลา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 เบียงโรส
เออ
อืม มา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 
คันหลังแล้วคันหลังแล้ว
คันหลักคันหลัก ก็คือทุกคนเคยฟังเพลงของ ไอ จี วัน ใช่ไหมเต้นประจำก็วันนี้เขาได้
ใช่
comeback เพลงใหม่
ที่มีชื่อว่า
อ่ะแอบเปิดดูสักหน่อยแล้วกัน
ความลับเรื่องราวของหงส์
อันนั้นก็แปลไทยเกินไป
Secret Story of the Swan คือจะบอกว่าไม่ใช่แฟนคลับของวงนี้ แต่ว่าชอบสมาชิกคนหนึ่งมากในวงนี้ ซึ่งแบบ crazy คนนี้มากๆ ก็คือน้องวอนยองที่เป็นมักเน่แล้วก็เป็น center คือกูรักหัวเข่าน้องเขามาก คือหัวเข่าเป็นรูปหน้าคน
จริงเหรอ
จริง
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
ชอบจริงใช่ไหมหัวเข่าวอนยองเป็นรูปหน้าคนที่เป็น
ไม่ใช่
ทุกคนไปเปิดดูหัวเข่าวอนยอง หัวเข่าวอนยองคือ
แล้วก็เราไปดูหัวเข่าเขาอะ
มันจะเป็นรูปแบบเป็นรูปตาคนแล้วก็เป็นปากใช่มึงไม่รู้นี่ไงตอนนี้นะครับเราก็จะมา
จริงเหรอ
come comeback ที่อะไร
เราไม่ได้ comeback
เรา comeback
วันนี้นะครับเราก็จะมารี
เราจะมาเออ
เอาไปเอาไปเอาไป
วันนี้นะครับเราก็จะมา react เพลงใหม่ของ ไอ จี วัน ในเพลงที่มีชื่อว่า
Secret Story of the Swan
เอ
เออ พร้อมแล้วก็
โยนทำไมวะ
โยนหัวกูอีกพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับทุกคน
กูว่านี้ไม่ใช่ เอ็ม วี
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย โอเคนะครับก็
หลังจากที่เราได้ดู เอ็ม วี จบไปแล้วเมื่อกี้นะครับรู้สึกว่า
อ่านั่นแหละ
เอ็ม วี เนี่ยค่อนข้างสั้นมากรอบนี้
ไม่ไม่สั้นไม่สั้นยาวอยู่แต่ว่า
ยาวอยู่แต่ว่าวนไปวนมา
แต่
แต่ว่า
ชอบฉากลืมตาหลายรอบมาก
คำเดียวเลยว่าเดจาวู
อ่า
อย่างนี้ดีกว่า
ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เราก็
ไม่เป็นไรแต่ว่าเรามีอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือ React Stage ที่เขาปล่อยมาแล้ว
อ่า
อันนี้ของจริง มึงชุดขาวมาอีกแล้ว
โอ้ my god กูชอบฉากลืมตา ไม่ใช่ โอ้
เชี่ยมึงผมสั้นสวยมาก
ซากุระเหมาะกับผมสั้นจริง
อืม
โหถ้าแบบ
ชอบโซน
ปัง
โอ้ ซากุระดีมาก
ขนลุก โอ้
โอ้
ๆเสียงใส่
เชี่
คนนี้
กิ้งเลยมินจู
ย
มินจูเหรอ
โห
อุ้ยคนนี้น่ารักมาก
ตรงนี้
ที่เป็นญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช
ตัวเล็กๆจำได้
่ โอ้ยนะ
โห กูขนลุกอะ
มึงโซนสวยมาก
ใช่ไหม แล้วแบบเล่นกับบันไดอ่ะ
เออ เออ
คือท่าเหมือนแบบเน้นฟุ้งฟิงนะ
อืม ดูแบบ
เหมือนเหมือนหยิบ
หืม
เบาๆ
ดาวหรือหยิบอะไรสักอย่าง
ดูแล้วมันลอยอ่ะ
ถ้าดูแบบ มันแบบค่อยไปเรื่อยๆ
ไอ้ชวน
อืม มุมกล้องคือดีมาก
แต่ตอนนี้ชัดเลย
อะไร
กลับหัวไง
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ย
อุ้ย
เชี่ย
อุ้ย พีค
โอ
โอ
ก็คือเปลี่ยน feel
้
้
ว่างั้นแหละ
นัวมากอ้าววอนยอง
น้องไม่สวยมาก
อุ้ยชอบท่า
อุ้ยใจเย็นใจเย็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วอนยองน่ารักมาก
โหสวยจริง
มือคนนี้แหละที่เป็น center แล้วก็มักเน่
คือคนไหนวะ
คนเมื่อกี้
คนเมื่อกี้คน
ไม่ทันเหมือนกัน
นี่นี่ซากุระ
อืม
อืม
ที่สุด
สวยเนาะ
นี่นี่คนนี้วอนยอง
อ๋อ
น้องดูโตขึ้นเยอะมาก
กูรักหัวเข่าเขา
สวย
ไหนกูอยากเห็นหัวเข่า
อย่ากูยังไม่จบ
ยังไม่จบกับ
บ้าง
กับหัวเข่ากูยังไม่จบกับหัวเข่า
หัวเข่า คุณคุณนะ อันเนี้ยหมายถึงว่าตอนเนี้ย
เออเท่านี้
พี่จังก็สวย
โอ้ my god
มึงมันดูสะอาดตามันดูขาวไปหมดเลย
คือฉากดี เอาจริงอะ
เออ
จริง นี่
อืมโคตรเท่เลยอะ โอเค
Let's fly fly fly
เพื่อนผมเสียอาการไปแล้วนะครับ
จริงชอบวอนยองมาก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 
ไม่มีท่านี้อีกแล้วท่าอย่างเงี้ย
เป็น signature
เออวิโอเลต้าเขามีเนาะ
ผมยูริคือเด่นสุดแล้ว
เออจริง
จริง
ชอบชอบสีผม
แซ่บมากอุ้ย
โอ้โห
เชี
ถ้าจับผมเมื่อ
ย
โซโล่ไปดิ
กี้คือแบบ
inner แบบ
inner แม่ โอ้โห
มึงท่าแบบโซนอะไรแบบสวยมาก
โอ้ยคนลุก
โหยมีวิ่งขึ้นมา
อุ้ย โยนโยนโยนเหมือนลีดมือเหมือนกันเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่แหละ
ขึ้นชื่อวงเรื่องหลีดมือ
เล่นมือเยอะอยู่นะ เอาจริงอะ
เออ
โอ้ยอ่ะเท่อะ
โหยคือโซนเล่นโซนสวยมากจริงๆคือแบบยอมโหเกินไปมาก
ฟัง ตะกี้คือ
คนเมื่อกี้คือน้องก้าวหรือเปล่า
ใช่
แต่คนเนี้ย
วอนยอง
โหย
ใจเย็นๆใจเย็น
คนนี้ที่หัวเข่าใช่ไหม
ใช่ น้องแบบ
อ๋อ ก็คือจำได้แค่นั้นเหรอ
กูจำได้เพราะหัวเข่าเขา
ร้องไห้
โห
ชีมึงดีมากๆ
อืม
อู้
โอ้ หนัวมากแม่กระโดด
เออ
โอ้
โอ้ถ้า
กี้ชายองใช่ไหม
ใช่
ใช่เต้นดีเออ
สวยมากอะ
ทั้งพี่ทั้งน้อง
โหท่าเมื่อกี้ปึ้ง
ไม่ไหวแล้ว วันวันวัน รีบมือจริงอะ
เล่นมือเยอะจริง
มือซากุระคือดีทุกช็อต สวยโอ้
โหสายตาเมื่อกี้คือแบบ โอ้ยขนลุกชอบ
ปังดี
โอ้
ดีมาก
โอ้แม่ อืม
มีถ่ายแต่ละคนเนี่ยโอ้โห
โ
โอ้โอ้ยสี
ดีว่ะ
หย
สีผมดีสัตว์สีผมดีมาก
โห
คุณจูสวยสวย
ทำไมมัน
สวย
มาก
ปังจังวะสเต็ป
สวยจริง
อืม
จบที่วันจบ
โอ้ my god
ตบมือตบมือตบมือ
เย้
ตบมือ
ขอโทษครับ
คอย
my god
กูชอบมากกว่าเฟสตา
เพลงดี
ไม่รู้ว่าส่วนตัวชอบมากกว่าเฟสตามีความรู้สึกว่าฟังแล้วแบบไม่น่าเบื่อ
กูก็ชอบ มันกูชอบแต่ตอนเปิดเลยหมายถึงว่าเปิดแล้วแบบมาสไตล์หนึ่งแบบเบาๆอ่ะ
ปก
ใช่ใช่ใช่
ปกติอะ
แล้วก็พีคอ่ะ
มันแบบ
เออปกติอะจะจะ
ขนลุกเลย
ไม่
มี intro มาก่อนทุกเพลงใช่ไหมทั้งสามเพลงแต่ว่าอันเนี้ยก็เหมือนแบบจะเข้า
เออ
hook เลย
คือคือชอบการที่แบบเล่นมุมกล้องแบบว่าที่ที่กลับมุมกล้องแล้วแบบเปลี่ยนเป็นอีกแบบลุคนึงอ่ะคือคือดีตรงนั้นอ่ะดีจริงคือตอนแรกคืออึ้งไงว่าแบบอึ้งแบบอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เมื่อกี้กูขนลุกตลอดเวลา ออกหน้าออกตามาก เอออะไรขนาดนั้นน่ะ
ดีมันดีมากอ่ะ
ก็ดี ดีเลยแหละ
ขนลุกทั้ง
ใช่
ไม่คือ
ตัว
ขนลุกตั้งแต่ต้นเพลง
ตอนสุดท้ายอ่ะที่แบบ ที่ที่อ่าหันหน้าหันหน้าไปมองอ่ะที่ที่ตามีตรงข้างล่างอ่ะอันนั้นคือใครอ่ะ
โค้ดอัพหน้า อ่า
ไอคนนั้นอ่ะ
นี่คนนี้คนนี้
นี่อ๋อ
ใช่ใช่
คือ
อึนบี
คือตอนสุดท้ายคือแบบ
อึนบี
คือกินใจเอาอย่างนี้ดีกว่าคือแบบ
อึนบีอึนบีเป็นหัวหน้าวงแล้วก็เป็นพี่ใหญ่ของวง
ที่แบบ กระพริบตาแบบทีนึงก่อนจบใช่ไหม
คือคือมันแบบแล้วมันแบบมันหันมุมกล้องแบบตรงนี้เก็ตปะมัน
สายตาแบบ
คือ
ดี
มันแบบว่าคนละเรื่องกับตอนลันลันลันแล้วเบียร์คนโหลดเหมือนกัน
อืมก็ถือว่าโตขึ้นมากมาก
น้องดูโตขึ้นมาก
อ่ะกูขนลุกทั้งเพลงเลยเนี่ย
จริงขอยาดมให้กูได้ไหม
ยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆวงเนี้ย
เฮียโดม ยิ่งโตยิ่งสวย
อืมยิ่งโตยิ่งสวย
ซี พี อาร์กูหน่อย เล่นอีกแล้ว ถ้าทุกคนมีข้อมูลว่าเออเขาจะปล่อยจริงๆมาหรือยังไงก็ช่วยให้ข้อมูลด้วยนะครับตอนที่น้องเดบิวต์อ่ะเขาอายุแค่สิบสี่นะ
สิบสี่ขึ้นสิบห้า
แล้วน้องได้ที่หนึ่งในการแข่งขัน
ใช่
Produce สี่สิบแปด เป็น center
ตอนนี้เขาอยู่แล้วเลย
โอ้
ตอนนี้สิบหกปีนี้เข้าสิบเจ็ดมั้งรู้สึก
ก็คือยังเด็กกว่าเราอยู่ดี
ใช่น้องเด็กมากแล้วดูคุณภาพในการจิกหน้าในการเล่นหน้าเล่นตา
ถ้าถ้าผิดก็ขออภัย
เก่งมากเลยอะ
ที่สุด ที่สุดเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆทำไมไม่ทำ
เออ
ก็มันจะได้ไม่พร้อมไง
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เยี่ยมจริง
เยี่ยม
มึงทำสิ
อ๋อหนึ่งต่อเยี่ยมจริง
ยังทำไม
วันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้นะทุกคน
<laughs> ยังยังยังไม่เอาไม่เอาไปไม่เอาปิดคลิปแบบครั้งก่อนนะ
บาย ปิด
อุ๊ย กดอันเนี้ยนะ
ไม่บอกไว้ก่อนไงบอกไว้ก่อน
ไม่เอาใช่ไหม
จบไปแล้วสำหรับการ React Stage
และก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรากับช่อง
มา jam กัน
อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และสำคัญอย่าลืมกด กระดิ่ง
กระดิ่ง gungging
เออกระดิ่งใครใครพูดกระดิ่งไม่ได้
ก็นึกว่าจะเล่นมุกอะไร
อ๋อไม่นึกว่านึกว่าจะเล่นอะไรรออยู่ไง
อย่าลืมกดพี่บี้สุกิจนะครับ
เออ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
กะกะกระดิ่งที่ไหน
ดูดิ เนี่ย เล่นอะไรแบบเนี้ยทุกคน